สำหรับ NISSAN MARCH คันนี้เราใส่แม็กให้เรียบร้อยนะครับเป็นแม็ก15นะครับค่าตัวตั้งขายอยู่ที่ 310,000 บาทเท่านั้นนะครับเลือกซื้อรถออนไลน์ได้ง่ายๆที่อาระยะยนตกิจแค่ลูกค้าเข้าไปทักแชทสามารถที่จะรอรับรถที่บ้านได้เลย ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อาระยะยนตกิจนะครับสาขาเดชอุดม2นะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวพลคนขายรถหรือบ่าวพลหนุ่มอุบลคนชัยภูมิกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวพลก็มาพร้อมกับนะครับรถเก๋งนะครับสุดสวยน่ารักคันนี้นะครับที่จะมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจทางบ้านได้ติดตามแล้วก็รับชมกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมโปรโมชั่นราคากันท้ายคลิปตามบ่าวพลนะครับไปรับชมรถสุดสวยสุดน่ารักสุดซิ่งคันนี้กันก่อนครับว่าสวยงามขนาดไหนไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวบ่าวพลจะพาลูกค้าทางบ้านนะครับมารับชมด้านหน้าเลยนะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้าของเจ้า NISSAN MARCH คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าหน้าเดิมมากนะครับผมเดิมทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับทางหน้านะครับโลโก้ต่างๆยังอยู่ในชุดเดิมสีเดิมนะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามลงตัวมากๆสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับ NISSAN MARCH คันนี้เราใส่แม็กให้เรียบร้อยนะครับเป็นแม็ก15นะครับขนาดยาง195นะครับ55 R15 นะครับผมพร้อมซิ่งพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องกลัวหลุมนะครับสำหรับด้านข้างนะครับมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานลงตัวมากๆเป็นรถที่แต่งไม่ต้องแต่งมากก็สวยน่ารักแล้วนะครับสำหรับนิสสันคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสุภาพสตรีขับง่ายนะครับผมสำหรับด้านหลังก็เดิมทุกอย่างนะครับตัวนี้ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะครับพร้อม ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับไฟท้ายชุดเดิมนะครับทุกอย่างยังเดิมแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับตัวนี้ นะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่บ่าวพลนะครับพาลูกค้าทางบ้านนะครับรับชมเจ้านิสสันคันนี้กันไปแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น NISSAN MARCH นะครับ 1.2e CVT นะครับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแต่งสวยแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับสำหรับราคาค่าตัวตั้งขายอยู่ที่ 310,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนสบายๆ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าทางบ้านนะครับไม่ต้องดาวนะครับผมสำหรับคันนี้ไม่ต้องดาวนะครับออกรถ0 บาทนะครับแล้วก็แถมขับฟรีถึง3เดือนนะครับแล้วก็พร้อมกับการรับประกันหลังการขายนะครับของ ทางอาระยะยนตกิจของเราทุกสาขานะครับสำหรับลูกค้าทางบ้านนะครับที่สนใจนะครับคันนี้เป็นพิเศษสามารถติดต่อมายังแฟนเพจอาระยะยนตกิจทุกสาขานะครับหรือจะติดต่อมาหาบ่าวพลนะครับได้โดยตรงตามเบอร์โทรที่คุณอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆที่บ่าวพลพาลูกค้าทางบ้านรับชมรถนะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่นะครับในส่วนของคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ